ผึ้งหลวงครับ กูลูซาดาก็กำลังมั่นอกมั่นใจนะครับมีความห้าวเป้งครับ
ผึ้งหลวงเองก็คงจะเห็นฟอร์มล่าสุด ที่กูลูซาดา แต่ว่าผึ้งหลวงมีแข้งซ้ายเลยขวาด้วยครับอ่ะ นี่ฮะแข้งซ้ายครับ เกี่ยวแล้วจิ้มซ้าย เน้นหมัดแน่ๆอยู่แล้วครับเอาละครับหมัดขวาของ จังหวะใครจังหวะมันครับนี่ฮะหมัดขวาผึ้งหลวงเองก็ระวังโอ้โหนี่ครับยอมให้เตะครับเพื่อจะต่อย
ผึ้งหลวงนี่ออกแข้งนะมันแข้งนะครับแต่ว่าแหม่ไป
ก็ค่อนข้างที่จะเป็นงานละเอียดมากๆครับ แข้งขวาครับโอ้โหเน้นๆครับ แหมจังหวะ
ถือว่า น่าจะสู้ได้สนุกครับ
ไม่ได้นะครับแล้วก็เสียสมาธิไป นั่นแหละครับเริ่มจะบวกเริ่มจะบวกครับโอ้โห
อืม ต่อยหมัดน่ากลัวครับแข้งซ้ายครับผึ้งหลวงครับหมัดขวาไม่โดนครับ โอ้นี้มันยังเฉียวไปเฉียวมาอยู่นะครับยังไม่โดน
ขยับเดินเน้นแข้งครับ มาหนึ่ง อ่ะเสียบเข่าขึ้นมา ขยับครับผึ้งหลวงหมัดขวาครับ ขายกผึ้งหลวงปีเข้าหาเลยครับแต่ว่าแหมประมาทไม่ได้นะครับหน้ากันนะครับคะแนนยกนี้จะเป็นของใคร
ครับ แต่ว่าเราได้แข้งนะครับคือหมัดก็ยังโดนบางๆอยู่นะครับทางด้านของกูรูซาดาครับ เนี่ยครับหมัดขวาก็ต่อยเข้าเต็มหน้าผากครับโดนฮุกซ้ายคืนครับ คือ